ร้านป้าออนนะคะ วันนี้วันธรรมดา จะมีทับทิมปลานิล บรรยากาศค่ะ ลมเย็น มากเลยติดกับทุ่งนานะคะ ที่นั่งมีเหมือนเดิม
แซ่บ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 ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บแซ่บเข้าถึงสวง
เพิ่มเติมคือหลังคาที่กว้างขึ้น ร้านเรา
แซ่บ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 ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บแซ่บเข้าถึงสวงตำไทยตำลาวหายห่วงตำไทยตำลาวหายห่วงสูตรของยายดวงเฮ้ยแซ่บอีเล่
ลมเย็นสบายค่ะ
มานี่สิบอกให้ ขั้นตอนการตำบักฮุงมันบ่ยากยงโปรดฟังให้ดีขั้นตอนการตำบักฮุงมันบ่ยากยงโปรดฟังให้ดี ยามปรุงล่ะบีบบักนาวใส่น้ำลายเริ่มไหลกลิ่นหอมหยวนยี่ปลาร้าตักลงหนึ่งบวงก็เอาตอนตวงบวงหนึ่งพอดีห่วยพ่วงสากจากใส่ไปขวาเนี่ยพ่วงสากจากใส่ไปขวาชิมเบิงว่านัวแล้วค่อยตำอีกทีฮู้ ฮู้ฮาย อาย ฮู้ฮายฮู้ฮายโอ้ยปฏิโทมันเสียบมันเผ็ดแม่เว้ยเนาะเสียบ ให้เด็กน้อยเอาหน้ามาแม่ แซ่บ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 ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บแซ่บเข้าถึงสวงแซ่บ